สวัสดีค่ะทุกคน Story of Love สายฝอสายเลาะค่ะ เอาบรรยากาศล่องเรือมาฝากทุกคนนะคะ ก็ไปล่องเรือกัน แล้วก็กินอาหารในนั้นนะคะทุกคน ไปขึ้นเรือที่ท่าเอเชียทีคนะคะ คนเยอะมากค่ะทุกคน ก็คนที่ไปที่นั่นนะคะ ทุกคนก็จะเป็นเหมือนแบบเอเชียซะมากกว่านะคะ ก็จะมีฝรั่งนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคน พอดีเราไม่ได้นั่งข้างบนตรงที่ข้างบนของเรือนะคะ ทุกคนก็เลยออกขึ้นไปแค่แป๊บเดียวไปถ่ายรูปแล้วก็ไปเอาอาหารซีฟู้ดนะคะ ทุกคนเพราะว่าข้างบนน่ะเขาก็จะเหมือนเขาจะจัดโต๊ะให้นะคะว่าเราได้นั่งตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ก็ข้างบนก็จะมีซีฟู้ดเราก็ขึ้นไปเอาซีฟู้ดแล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะคะ ก็สวยมากเลยค่ะทุกคนตอนกลางคืนน่ะ มันสวยมากโดยเฉพาะวัดพระแก้ว วัดอรุณแล้วก็สะพานพระราม8อ่ะสวยมากแล้วแบบสะพานพระราม8ขึ้นไปไม่ทันค่ะทุกคนมันเหมือนผ่านไปแล้วไปตอนนั้นขึ้นไปตอนที่ผ่านวัดอรุณพอดีค่ะ ทุกคนก็เลยได้เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ วัดอรุณนะคะ ก็ไปก็เป็นความทรงจำดีๆเนาะระหว่างเรากับรอนก็เป็นครั้งแรกของรอนด้วย แล้วก็เป็นครั้งแรกของเราด้วยอะค่ะทุกคนไปดูภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเอเชียทิกนะคะ ตอนนี้ตอนกลับแล้วค่ะ เอเชียทีคค่ะ